หนังแม่งโคตรไร้สาระเลยครับผม มีแต่นักแสดงอ่ะที่แบกเรื่องเอาไว้ หนังหมีรีวิว Anaconda เลื้อยสยองโลก หนังมันก็ดูพยายามมากนะครับ ที่จะทำการล้อเลียนตัวเอง แล้วก็วงการหนังที่มีพื้นหลังเป็นสัตว์ประหลาดอ่ะ มันก็เลยออกมาเละเทะและก็ไร้สาระด้วยความที่มันทำไม่ถึงสักอย่างเลยครับผม ความตลกของหนังเรื่องนี้ก็ดูประดิษฐ์เอามากๆเลยครับ จนความฮามันแทบจะไม่ทำงานเลยนะ สิ่งที่ทำให้หนังมันตลกขึ้นมาได้อะแม่งก็ต้องยกให้กับพรสวรรค์ส่วนตัวของทั้งแจ็คแบ็คแล้วก็PaulRuddนั่นเองนะ ส่วนนักแสดงคนอื่นๆ โดยเฉพาะนักแสดงหญิงอะผมว่าบทที่อ่อนแอเขียนมาให้เธอไม่ได้โชว์อะไรมากมายเนี่ยนะครับ ออกจะกลายเป็นตัวถ่วงของเรื่องซะด้วยซ้ำเพราะว่ามันกินเวลาความสนุกของเรื่องไปเปล่าๆนะครับ โดยที่ไม่ได้อะไรอ่ะ และมันทำให้โทนเรื่องมันก็เกิดความไม่สม่ำเสมอแถมนะครับ ความหักมุมในเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่แบบน่าสมเพชมากกว่าจะแบบตบมือว้าวอ่ะ มันเหมือนกับว่าแบบคิดอะไรไม่ออกก็เลยเอาแบบนี้แม่งเลยแบบ อุบาทดี คือหนังมันก็อยากมีความแบบสร้างแรงบันดาลใจให้เหล่าคนที่อยากตามความฝันในวัยเด็กเนี่ยได้กลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ด้วยเรื่องราวทั้งหมดที่หนังได้มอบให้อ่ะ มันไม่ต่างอะไรกับของที่ผุๆพังๆที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์อะไรได้เลย สรุปนะครับผมก็เลยให้เรื่องนี้ไปที่ 4 เต็ม 10 คะแนนนะฮะ ถ้ามันวางอยู่บนหนังตลกเสียดสีวงการหนังเนี่ย ผมถือว่าหนังเรื่องนี้มันสอบตกนะครับ เพราะว่ามันไร้เขี้ยวเล็บแล้วก็ไร้ความคมคายมากๆ ส่วนด้านของสัตว์ประหลาดแล้วก็ความตลกเนี่ย ถ้ามันแรงกว่านี้ระดับเป็น Tropic Thunder ได้เนี่ย ผมว่ามันจะน่าสนใจมากขึ้น เรื่องนี้นะครับสำหรับใครที่ไปดูนะครับ ก็คิดว่าดูเอาแก้คิดถึงแล้วกันนะฮะ อย่าไปหวังเอาสารอะไรจากมันมากมาย <laughs> แล้วคุณล่ะครับไปดูหนังเรื่องนี้มาแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะครับ แล้วน่าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมกับช่องหนังหมีรีวิวสำหรับวันนี้ไปนะครับ